สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับช่องรวยออนไลน์สายลงทุนนะครับ วันนี้เรามาพบกับแอปพลิเคชันขุดบิตคอยน์นะครับ ด้วยสมาร์ทโฟนและเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์นะครับ แอป Cryptotab Pro นะครับ วันนี้เรามาดูแรงขุดนะครับ คูณ สิบ เท่านะครับ และบวกแรงขุดอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราบวกแรงขุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะบวกเพิ่มได้อีกนะครับ ต่อหนึ่งเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าผมได้ทำการซื้อคูณ สิบ ไว้แล้วนะครับ และมีแรงขุดบวกเพิ่มไปอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกดปุ่ม Super Boost นะครับ จะไม่สามารถที่จะซื้อเพิ่มอีกได้แล้วนะครับ ในส่วนของ Your Balance นะครับ คือจำนวน Bitcoin ที่เราขุดได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะกี่เครื่องก็ตามนะครับ ตรงนี้จะโชว์ Bitcoin ในบัญชีเราทั้งหมดนะครับ ในส่วนของปุ่ม Withdraw บี ที ซี นะครับ เป็นการถอนเหรียญ Bitcoin เข้ากระเป๋าเรานะครับ ตรง Bitcoin Address นะครับ ให้เราเอาเลขกระเป๋ามาใส่ตรงนี้นะครับ และใส่จำนวนของ Bitcoin ที่เรามีนะครับ ในพอร์ตของเรานะครับ ตรง Enter Amount in บี ที ซี นะครับ แล้วก็กดถอน Withdraw ครับ แล้วให้เรานะครับไปยืนยันอีเมลการถอนในอีเมลของเรานะครับสำหรับดูสถานะการโอนนะครับ ให้เรากด Payment History ครับ อ่าเราจะเห็นสถานะการโอนนะครับ ถ้า Bitcoin กำลังโอนออกมานะครับ จะขึ้น Process นะครับ สีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขึ้น Complete หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ View Detail นะครับ เราจะสามารถใช้ Bitcoin ในพอร์ตของเรานะครับ ซื้อคูณสอง คูณห้า คูณสิบ คูณสิบห้า ได้นะครับในแอป แต่จะเป็นการซื้อแบบรายเดือนนะครับ ไม่เหมือนกับการซื้อคูณสิบหน้าแอปนะครับ จะเป็นการซื้อแบบถาวรนะครับ หรือจำนวนต่อเครื่องนะครับ เรามาดูในส่วนของ Mining Network นะครับ Mining Network เนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของการที่เราทำการแนะนำนะครับกับสมาชิกคนอื่นนะครับ ใครที่ทำการคลิกลิงก์ของเรานะครับ และเปิดขุดไปด้วยนะครับ พร้อมกับเรานะครับ จะขึ้นในช่องของ Active Miner twenty-four Hour นะครับ แล้วจะมีตรง Total Earning นะครับ นี่คือยอดเปอร์เซ็นต์ของที่บริษัทจะจ่ายให้เรานะครับ จากการทำการแนะนำนะครับ ส่วนตรง Total Remote Mining Speed นะครับ ตรงนี้จะโชว์แรงขุดของบัญชีเรานะครับ ที่เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามนะครับ จะขึ้นแรงขุดรวมมาให้ตรงนี้นะครับสำหรับถ้าสมมุติว่าเราเชื่อมคอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง ตรงนี้นะครับ ตรง Active Device จะขึ้นจำนวน สอง เครื่องนะครับ และแรงขุดของคอมของเราทั้ง สอง เครื่องจะขึ้นในส่วนนี้นะครับ เอามารวมกันนะครับ ตรง Link ไอ ดี นะครับ จะเป็นส่วนของการใช้สำหรับทำการแนะนำให้กับสมาชิกท่านอื่นนะครับ โดยเรากดที่ปุ่มสีฟ้าสี่เหลี่ยมทับกันเนี่ยนะครับ อ่า และให้เราแชร์ไปให้กับคนที่เราจะแนะนำเขานะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่จะร่วมทีม หรือว่าต้องการสมัครแอปพลิเคชัน หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางแอดมินนะครับ ก็ให้ทักมาจากลิงก์ด้านล่าง ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ หรือเข้ามาในกลุ่ม Open Chat ของทางกลุ่มเรานะครับ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และจะมีทางแอดมินในห้องนะครับ จะเข้าไปแนะนำท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ